หลายคนมักจะคิดนะคะว่าการเรียนภาษาอังกฤษเป็นเรื่องที่ยาก แท้จริงแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าระบบการเรียนการสอนที่ไม่เป็นธรรมชาติก็ได้ค่ะ สิ่งที่ถือว่าเป็นปัญหาสากลเลยของการเรียนภาษาอังกฤษสำหรับคนที่เรียนภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองอะค่ะคืออะไรคะ
คิดว่าเป็นความแตกต่างระหว่างภาษา อย่างคนไทยเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วเวลาจะสนทนาภาษาอังกฤษอะค่ะก็จะดึงไวยากรณ์ภาษาไทยมาใช้แล้วก็คิดในหัวเป็นภาษาไทย แล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษอีกที ตรงนี้เนี่ยคิดว่าเป็นสิ่งที่ผิดเพราะว่าไวยากรณ์ของสองภาษาจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะค่ะ
Comparing to people in other regions, such as Europe, South America, and Asia, how is the proficiency levels of Thais?
Okay, so comparing to people in other parts of Asia, Thailand is actually quite good. Thailand does better than, say, Korea or Japan.
Really?
Compared to Europe and South America, what lets Thai people down is the speaking. I think they're not as confident as people from South America and from Europe. In the South American European culture, they're very loud, very aggressive,
Uh-huh.
and this makes it easier for them to speak a second language because they're not scared of talking.
And what skills we are good at? I mean, Thais.
Thais are actually, their English is usually good, but they're scared of talking.
No.
That's what I would say.
เราเนี่ยมีพื้นฐานในด้าน grammar เพราะคนไทยชอบท่องจำใช่ไหมคะแล้วก็เขาก็จะสามารถใช้ grammar ตรงนั้นเนี่ยฝึกพูดได้ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้คุยกับ native speaker อะค่ะ
ส่วนที่ที่ยากที่สุดสำหรับคนไทยที่จะพัฒนาเนี่ยคือด้านไหนคะ
คิดว่าเป็นการฟังและการพูด โดยเฉพาะการพูดนะคะ คนไทยจะขี้อาย แล้วก็ไม่กล้าที่จะแบบพูดเลียนแบบสำเนียงของฝรั่งนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใช้ grammar ที่เรียนมาแล้วก็บวกกับความกล้าหน่อย แล้วก็ฝึกฝนมากๆ ก็คือคิดว่ามีศักยภาพที่ดีมากค่ะ
ค่ะ Hi, how are you?
Good. And you?
Fine.
Do you have any class today?
Yes. I'm waiting for a teacher.
Oh, excuse me, my teacher is coming. So you talk to you later.
Okay. See you. บรรยากาศการเรียนการสอนภาษาอังกฤษที่ Wall Street นี้ไม่เหมือนที่อื่นเลยนะคะ เพราะว่านักเรียนทุกคนต้องพูดภาษาอังกฤษด้วยกันตลอดเวลาเลยค่ะ ตอนนี้ก็เรียนเสร็จบทที่ 1 แล้วนะคะ ต่อไปเป็น second lesson ค่ะ เราจะไปเรียนรู้กัน book encounter class กันค่ะ Excuse me,
Yes.
may I book encounter class, please?
Okay, what unit you study now?
Unit 21.
Okay, what time do you prefer, on weekday or weekend?
Weekend. อีฟต้อง book encounter class ล่วงหน้านะคะ แล้วก็เรียนให้จบ 1 unit ก่อนที่จะ encounter ในอีก 2 สัปดาห์ค่ะ